สำรวจดูแผนในการเจาะตลาดต่างประเทศและก็ไทยนะคะสำหรับเดนทิสเต้กันหน่อยที่เดินหน้าไม่หยุดเหมือนกันนะคะสำหรับแบรนด์นี้ก็นับได้ว่าเป็นตัวอย่างของสินค้านวัตกรรมสัญชาติไทยที่เติบโตในระดับโลกได้อย่างมีศักยภาพทีเดียวค่ะ ตลอดช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเขาคว้าตัวน้องลิซ่า lalisa มโนบาลมาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ได้นะคะและก็ยังสามารถที่จะต่อสัญญาได้อีกเป็นปีที่ 4 ด้วยสำหรับปีนี้เองมีแผนที่จะรุกตลาดนะคะด้วยงบประมาณกว่า 400 ล้านบาทพร้อมกับเป้าในการขยายตลาดต่างประเทศจาก 27 ประเทศไปเป็น 30-35 ประเทศทีเดียว ไม่เพียงเท่านี้ยังเชื่อมั่นว่าเป้าหมายในการสร้างยอดขายจะเติบโตได้อีกถึงร้อยละ 30-35 ด้วยค่ะ วันนี้เจาะดูแผนของเดนทิสเต้กันหน่อยนะคะ รุกตลาดต่อเนื่องอย่างไรบ้าง โดยเดนทิสเต้เขาเดินเกมรุกตลาดทั้งในและก็ต่างประเทศต่อเนื่องเลย พร้อมกับสานภารกิจการเป็นแบรนด์ระดับโลกหรือว่า global brand ล่าสุดประกาศความร่วมมือกับลิซ่า lalisa มโนบาลต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 ค่ะ ภายใต้แนวคิด 4 ปีแห่งความเชื่อมั่นกับ 1 รอยยิ้มที่มั่นใจ และขยายขอบเขตการเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ในอาเซียน 3 ประเทศ ได้แก่ไทย สิงคโปร์ และก็ฟิลิปปินส์ซึ่งล้วนเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูงนะคะ ขณะเดียวกันจะทุ่มงบกว่า 400 ล้านบาททำการตลาดอย่างเข้มข้นตลอดทั้งปี โดยเภสัชกร ดร.แสงสุขพิทยานุกูล กรรมการผู้จัดการบริษัทสยามเฮลท์กรุ๊ปจำกัดบอกว่า การมีลิซ่าเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักมากขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ โดยเฉพาะในตลาดต่างประเทศ และการต่อสัญญาเป็นปีที่ 4 นี้ก็จะมีความเป็น international มากขึ้น จึงเชื่อว่าจะทำให้แบรนด์แข็งแรงขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งปัจจุบันเดนทิสเต้มีจำหน่ายอยู่ใน 27 ประเทศทั่วโลก ซึ่ง 3 อันดับแรกที่ทำยอดขายดีที่สุดก็คือเกาหลีใต้ ไทย และก็ญี่ปุ่นสำหรับในอาเซียนทั้งที่สิงคโปร์และก็ฟิลิปปินส์มีสินค้าจำหน่ายอยู่แล้ว แต่ก็จะบุกหนักมากขึ้นโดยมีลิซ่าเป็นตัวแทนพาแบรนด์ไปครองใจผู้บริโภคค่ะ ในขณะเดียวกันก็จะขยายไปยังตลาดอื่นๆเพิ่มเติมด้วย โดยเป้าปีนี้จะขยายเป็น 30-35 ประเทศนะคะ
เภสัชกรดร.แสงสุขบอกด้วยนะคะว่าอยากเห็นเดนทิสเต้ขยายเข้าไปให้ครอบคลุมถึง 125 ประเทศ และเพิ่มสัดส่วนยอดขายจากตลาดต่างประเทศเป็น90%ภายใน 10 ปีข้างหน้าจากก่อนหน้าที่จะมีน้องลิซ่าเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์บริษัทมีสัดส่วนยอดขายต่างประเทศอยู่เพียง10%นะคะแต่ในประเทศ90%จนปัจจุบันมีสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันคือ 50-50 แล้วส่วนตลาดที่กำลังจะไปคือสหรัฐละตินอเมริการวมถึงตะวันออกกลางที่มีกำลังซื้อสูงและก็จะขยายการผลิตเดนทิสเต้ในบริษัทรับจ้างผลิตในญี่ปุ่นเยอรมนีและเกาหลีเพิ่มเติมด้วยค่ะสำหรับภาพรวมของตลาดผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากปีที่ผ่านมายังเติบโตได้ดีนะคะมูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ 18,500 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปี 2567 ประมาณ6% เนื่องจากผู้บริโภคให้ความสำคัญกับดูแลสุขภาพช่องปากมากขึ้นควบคู่ไปกับความต้องการผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมที่ตอบโจทย์การดูแลในระยะยาวหากแยกเฉพาะตลาดพรีเมียมเองที่ผ่านมานะคะปีหนึ่งมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 4,000 ล้านบาทเติบโต10%จากปีก่อนหน้าผู้บริโภคยอมรับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและนวัตกรรมมากขึ้น ส่วนเดนทิสเต้ครองความเป็นที่ 1 และผู้นำในตลาดผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากพรีเมียมในประเทศ มีส่วนแบ่งการตลาดในกลุ่มนี้ร้อยละ 30 เติบโตมากกว่าตลาดนะคะที่อยู่ที่ร้อยละ 20 เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ด้านคุณศิวกรพิทยานุกุล ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์ของสยามเฮลท์กรุ๊ปจำกัดบอกว่า การเติบโตของผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากก็สะท้อนให้เห็นว่าตลาดไม่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจซบเซานะคะเพราะผู้บริโภคใส่ใจกับการดูแลช่องปากมากขึ้น ขณะเดียวกันบริษัทก็สามารถรักษาระดับการเติบโตที่ร้อยละ 20 ได้อย่างต่อเนื่องด้วย ส่วนในปีนี้บอกว่าตั้งเป้าเติบโตร้อยละ 20 ถึง 25 หากทำได้ดีอาจจะสูงถึงร้อยละ 30 ภายใต้งบการตลาดกว่า 400 ล้านบาท ก็จะดำเนินการขับเคลื่อนผ่าน 3 กลยุทธ์หลักนะคะ นั่นก็คือตอกย้ำการเป็นผู้นำในตลาดพรีเมียมด้านนวัตกรรมดูแลช่องปาก ซึ่งปัจจุบันพบว่าผู้บริโภคคนไทยให้ความสำคัญและก็ดูแลสุขภาพเชิงป้องกันมากขึ้น ถัดมาคือการนำยาสีฟันพรีเมียมเข้าไปรุกหนักในอาเซียน และกลยุทธ์สุดท้ายคือร่วมมือกับคุณลิซ่านี่แหละ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจผ่านรอยยิ้มที่มั่นใจ สร้างการจดจำแบรนด์ในกลุ่มผู้บริโภค Gen Y และ Gen Z พร้อมส่งเสริมให้ทุกคนหันมาใส่ใจสุขภาพช่องปาก ด้วยการทดลองใช้สินค้าในวงกว้างด้วยค่ะ เดี๋ยวไปฟังมุมมองและกลยุทธ์ของผู้บริหารทั้งสองท่านกันค่ะ
ถ้าคุณใช้ปีเดียวนะ คนก็จะลืม 3 ปีเนี่ย คนก็จะพูดต่อเนื่อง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  ปีที่ 4 เนี่ยฝังติดเลย ก็เหมือนกับคนเราได้แชมป์มา 4 ปีซ้อนเนี่ย ใช่ไหมมันก็จะแข็งแรงมาก ทีนี้เราลงทุนเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ branding ก็อย่างที่เมื่อกี้ผมให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าผมไม่มี ผมจะไปพูด ผมจะเอาเข้าแต่ละประเทศเนี่ย ไม่รู้จะไปบอกประเด็นไหน ใช่ไหม มันก็ทำให้ ทำงานง่ายขึ้น ก็เหมือนได้น้องมาช่วยทำงาน ถ้าเราคิดในแง่นั้นนะ แล้วคุณจะไปจ้างฝรั่ง มาทำงาน ในเมื่อน้องเขาสามารถที่จะเป็นตัวแทนไปได้ทั้งโลก จะง่ายกว่าไหม ปีที่ 4 ก็คือไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยละ ก็เป็น international มากขึ้น แรก ๆ เราก็ค่อยๆขยับประเทศที่น้องเขามีแฟนคลับที่แข็งแรงและง่าย ต่อการเจริญเติบโต เราก็เลือกสิงคโปร์ กับฟิลิปปินส์ ที่อยากไปมากนะก็คืออเมริกา เพราะตลาดมันใหญ่มาก ประการที่สองตลาดมันท้าทายมากมันยากมากไง ฉะนั้นผมคิดว่าถึงเวลาที่ผมอยากจะไปทำอะไรที่มัน ท้าทายอ่ะ มากกว่า ใช่ไหมแล้วก็ถามว่าโอกาสสำเร็จมันก็น้อยแต่ก็น่าลอง จริงไหมแล้วก็ อีก โซนหนึ่งคือตะวันออกกลางตะวันออกกลางนี่สินค้าพรีเมียมนี่ลงได้แน่นอน ใช่ไหมเขารับได้ง่ายมากตะวันออกกลางเขารวยมาก ใช่ไหมแล้วก็ ที่อยากไปอันนึงคือ เม็กซิโก ลาตินอเมริกานี่ที่อยากไปเพราะว่าเขากินอาหารรสจัด ใครก็ตามที่กินอาหารรสจัดเนี่ย เดนทิสเต้จะทำงานได้ดีมากเรื่องของความเป็นธรรมชาติ จุดหนึ่งที่เราไปลงก็คือว่าเราไป test แล้วเมื่อปีที่แล้วเราไปออกงาน ทุกคนจะซื้อความเป็นธรรมชาติ ทุกคนจะซื้อความเป็นโลกตะวันออก นะเป็น natural extract จากโลกตะวันออกอย่าลืมนะพวกเราเนี่ยเก่ง พวกเราถ้าเราจะใช้พวกinnovation ในแง่ของ chemical ไปสู้เขาสู้ไม่ได้ ฉะนั้นเราใช้ความเป็นธรรมชาติ ใช่ไหมแล้วก็ ใช้เรื่องของการที่ว่า เราเจาะคนที่กินอาหารรสจัด ใช่ไหม ก็จะมีคนอเมริกันที่เขากินอาหารรสจัด
ปีที่ผ่านมาโตค่อนข้างดีเป็น 20% นะครับปีหน้าปี 2026เลยจริงปีนี้ดีเนาะปีนี้เนี่ยเราก็ตั้งเป้าไว้ 20-25% ถ้าเกิดวิ่งเร็วหน่อยก็ 30 ภาพรวมทั่วโลก อันนี้แค่ภาพรวมในไทยเนอะจริงภาพรวมทั่วโลกเนี่ยต้องพูดว่าเดนทิสเต้เราอยู่ไม่เยอะมาก ยังไม่ได้มี presence ในยุโรปกับอเมริกาเยอะขนาดนั้น ผมคิดว่าถ้าเกิดทั่วโลกเราโตได้มากกว่า 2-3 เท่าครับช่วงในไทยงบ marketing ประมาณ 400 ล้านครับ ค่อนข้างใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา แล้วก็ จริงๆมีหลายอย่างนะจริงๆมีหลายอย่างทั้ง activation นะครับ ทั้งสื่อทั้ง คอนเทนต์ใหม่ๆจากลิซ่าเนอะเราก็จะได้เห็นทั้งรูปใหม่ลิซ่าทั้งสินค้าใหม่ของเขาทั้งคอลเลกชันพิเศษอีก 10 ชิ้น ให้แฟนคลับติดตามได้ทั้งปีเลยครับ ปีนี้เนี่ยปริมาณเยอะขึ้น ผมว่าพอมีสิงคโปร์กับฟิลิปปินส์ขึ้นมาแล้วเนี่ย พวกแบบของคอลเลกชันหลาย ๆ อย่างเนี่ย อาจจะต้องแข่งกันนิดนึงกับ มือคีย์บอร์ดฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์ <laughs> หวังว่าเราจะได้ลูกในใจลูกค้าแล้วกันได้ใจลูกค้าในอีกหลาย ๆ กลุ่ม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็น Gen Z กลุ่ม Gen Y Boomer ก็ได้นะครับมีอีกหลายกลุ่มที่เรายังไม่ได้ explore แล้วก็มีอีกหลาย innovation ที่ผมคิดว่าเราสามารถเซิร์ฟตรงนี้ได้
นี่แหละสู้ด้วยความเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็เน้นเจาะประเทศที่ทานอาหารรสจัดเนี่ยทั่วโลกมีอยู่เยอะเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสเติบโตมีอีกไกลเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ และสิ่งสำคัญคือแบรนด์แอมบาสเดอร์ น้องลิซ่าคนไทยนะโอ้โหแล้วก็รอยยิ้มเป็นธรรมชาติฟันสวยมากเพราะว่าเคยพูดกับเภสัชกรนะเภสัชกรบอกว่าโอ้โหได้น้องลิซ่ามานี่ยิ่งกว่าถูกหวยนะเพราะว่าบางประเทศในเรื่องของสุขภาพช่องปากมันเกี่ยวกับสุขอนามัยการไปทะลุทะลวงในต่างประเทศเนี่ยเข้ายากมากนะแต่พอมีแบรนด์แอมบาสเดอร์เป็นน้องลิซ่าเท่านั้นแหละโอ้โหคนรู้จักเพราะว่าเหมือนเป็นการการันตีส่วนหนึ่งแล้วเรื่องของคุณภาพ
ค่ะ <laughs> ฟันสวยมาก <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องของความพรีเมียมดังนั้นแบรนด์ไทยวันนี้ global brand ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจะเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนต้องติดตามกันในปีนี้ค่ะ
ใช่
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเราและรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ